และนี่คือโทษของน้ำมะนาวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ แน่นอนค่ะ ฝ้ายเชื่อว่าหลายๆคนที่คลิกเข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะเคยได้ยินมาก่อนว่าน้ำมะนาวมีประโยชน์ อาจจะช่วยเรื่องของลดน้ำหนัก ลดไขมัน ซึ่งหลายๆคนก็ทานน้ำมะนาวถูกต้องใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดยังไม่ทานก็อาจจะอยากเริ่มทานแล้วแหละ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในประโยชน์ของมะนาวก็มีโทษเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ฝ้ายจะมาพูดถึงโทษของน้ำมะนาว ที่อยากจะให้ทุกคนตระหนักแล้วก็ระมัดระวังเอาไว้ค่ะ ข้อ1 กรมอนามัยค่ะได้เตือนว่าน้ำมะนาวนะคะมีความเป็นกรด ซึ่งจะไปละลายแคลเซียมบริเวณผิวฟันค่ะทำให้เกิดฟันกร่อน และอาจจะนำมาซึ่งอาการที่เรียกว่าเสียวฟันนั่นเองค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เขายังเพิ่มโอกาสทำให้เกิดฟันผุมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไหนจะเสียวฟันไหน ฟันอาจจะผุมากขึ้น เนี่ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการกินน้ำมะนาวที่มากเกินไปอาจจะส่งผลร้ายต่อฟันของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถป้องกันอาการที่เภสัชกล่าวมาเมื่อสักครู่ได้นั่นก็คืออาจจะดื่มน้ำเปล่าหรือว่าบ้วนปากหลังจากที่เราดื่มน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะแปรงฟันนะคะ ต้องเว้นระยะสักนิดนึงไม่ควรที่จะแปรงฟันทันทีนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ฟันกร่อนมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ หรือในบางคนนะคะ ก็อาจจะใช้หลอดดูดก็ได้ค่ะ 2 เสี่ยงกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหารกำเริบค่ะ ทำไมอย่างนั้นน่ะเหรอคะ นั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเราทานน้ำมะนาวตอนเช้านะคะ ก็คือทานตอนท้องว่างค่ะ เนื่องจากน้ำมะนาวเขามีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เคยมีประวัติเป็นโรคกระเพาะอาหารมาก่อน ไม่แนะนำให้ทานน้ำมะนาวหลังจากตื่นขึ้นมาทันทีนะคะ ควรที่จะหาอะไรรองท้องนิดนึงแล้วก็ค่อยทานนะคะ และก็มีอีกกรณีหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการดื่มน้ำมะนาวนะคะ หลังจากกินอาหารแบบอิ่มๆมื้อใหญ่ๆเลย อันเนี้ยก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ เพราะว่าเวลาที่เราอิ่มมากๆใช่ไหมคะ รวมกับน้ำมะนาวที่เราทานเข้าไปค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่น แล้วก็ทำให้กรดอะค่ะ เพราะไหลย้อนขึ้นมา ซึ่งมันทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณหลอดอาหารได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตรงนี้มีหลอดอาหารเขามีความบอบบางค่อนข้างสูงนะคะ พอเจอกรดจากน้ำมะนาวกับกรดที่มันไหลย้อนขึ้นมาค่ะ มันก็จะส่งผลทำให้เกิด โรคที่เรียกว่ากรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ ข้อ 3 การที่เรานะคะดื่มน้ำมะนาวมากเกินไป อาจจะส่งผลทำให้เราท้องเสียได้นั่นเองค่ะ ซึ่งพอเราท้องเสียนะคะ ก็ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนาะก็อาจจะทำให้เสียน้ำเหนื่อย หรือว่าอ่อนเพลียได้นะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเตือนก็คือในคนที่ท้องเสียอยู่แล้วนะคะ ยิ่งควรที่จะต้องงดน้ำมะนาวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ท้องเสียหนักยิ่งกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เป็นไงคะทุกคนพอฟังมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ จริงๆแล้วน้ำมะนาวเขาอะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ฝ้ายไม่ได้ห้ามให้ทุกคนทานน้ำมะนาวนะคะ เพียงแต่ให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้รู้ตัวเราเองด้วยว่า เอ้ย เรามีความเสี่ยงหรือเปล่า ที่เวลากินน้ำมะนาวไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดโทษกับตัวเราได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ทานน้ำมะนาวอยากให้ทานแบบ ไม่ต้องทานเยอะทุกคนแบบก็อาจจะทานตอนเช้าหรือหลังอาหารวันละ 1-2 แก้วนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันย่อมไม่ดีถูกไหมคะ ขนาดน้ำเปล่าค่ะทุกคนที่บอกว่ามันปลอดภัยอ่ะ เรากินเยอะไปอ่ะ เรายังอาจจะเสียชีวิตเพราะการดื่มน้ำได้เลย เหตุผลเดียวกันเลยค่ะทุกคน ที่ฝ้ายอยากจะมาแชร์ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเอง ไม่อยากที่จะต้องให้เจ็บป่วย แล้วก็ต้องมาร้านขายยามาหรือไปหาหมอเนาะ เพราะว่าแบบบางสิ่งบางอย่างเราสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ต้องการเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ สามารถติดตามฝ้ายที่เพจนะคะ แล้วก็ YouTube ที่ชื่อว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพค่ะ